สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ไปหาเว็บไซต์นะครับ ในการ เขาเรียกว่าแปลงไฟล์นะครับ ตัวอักษรให้เป็นไฟล์เสียงนามสกุล mp3 นะครับ จะใช้ในการทำสื่อการสอนหรือว่าใช้ในการแนะนำองค์กรนะทำวิดีโอแนะนำองค์กรนะครับ โดยจะใช้เสียงของ AI นะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราใช้เว็บอะไรนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์แนะนำก่อนนะครับเกริ่นก่อนนะครับ ChatGPT นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า เขาเรียกว่าใช้ในการ ค้นหาข้อมูลเนาะในการสรุปข้อมูลองค์ความรู้นะครับ ที่ ใช้ AI ของ ChatGPT นะครับ ในการ หาข้อมูลนะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมานะครับ ก็แนะนำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมอยากจะได้ข้อมูล อันนี้ผมเช็คว่าแชทถามไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเก็บข้อมูลไว้ให้เราไว้นะครับ ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ผมอยากเรียนรู้ว่าแฮกเกอร์คืออะไรนะครับ ผมก็ ค้นหาข้อมูลโดยใช้ ChatGPT ในการค้นหานะครับ ผมก็ทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อ่ะทีนี้นะครับ แนะนำเว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ เว็บไซต์นี่ตรงนี้เลยนะครับนะชื่อว่า เว็บไซต์นะครับ อ่า ที ที เอส Marker นะครับอ่าอันนี้ก็ตัวเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ใส่นะ นะครับ ที ที เอส maker ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตรงนี้นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ นะทุกท่านจะได้ใช้ได้งานได้อย่างง่ายได้นะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับ เราก็ ตอนนี้มันได้หลายภาษานะครับ คลิกดูโอ้ได้เยอะแยะเลยนะครับ หลายภาษานะครับ นี่เราจะเอาเสียงภาษาไทยนะครับ เราก็พิมพ์ไทยนะครับ อ่ะเจอละนะครับ ภาษาไทยนะครับ มีทั้งเสียงผู้ชายผู้หญิงนะครับ และมันจะมีตัวที่ว่าใช้ตรงนี้โดย เสียเงินนะครับ อันนี้เสียเงินคือใช้ได้แบบ ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ถ้าใช้ฟรีเนี่ยประมาณได้ หกพัน ตัวอักษรนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เว็บอื่นนี่ก็แค่ หกร้อย แปดร้อย นะครับ ตัวอักษรนะครับ แต่ก็ใช้ได้ อยากจะใช้แบบนั้นก็ต้อง เขาเรียกว่าหั่นข้อความเนาะ หั่นข้อความนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ข้อความของเราที่เราได้ข้อมูลมาเยอะมากเลยนะครับ เราก็จะนำมาวางนะนำมาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้เสียงผู้หญิง เสียงผู้ชาย เอา เราจะเสียงผู้ชายนะครับ ตรงนี้นะ นิวัฒน์นะครับ <laughs> เสียงผู้หญิงก็อัชรา ก็อันนี้ก็อะไรพิมพ์ใช่ไหมเราเสียงผู้ชายก็แล้วกันนะครับ สามารถฟังเสียงได้นะครับ
ที ที เอส Maker เป็นเครื่องมือแปลงข้อความเป็นคำพูดฟรีที่ให้บริการสังเคราะห์เสียง
อ่าโอเค แสดงว่าอ่าเสียงผู้ชายโอเคนะครับ อยากเราเราอยากได้ที่มันเสียงอะไรวะอ่า speed กับช้าลงนะครับ ได้เลยนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่น เราก็ต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าก่อนเนาะเลื่อนลงมานะครับ อันนี้คือโค้ดรหัสนะครับ เห็นเลขอะไรก็ให้กรอกเลขนั้นนะครับ แล้วกด enter เนาะจะทำการอ่าแปลงไฟล์ให้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปที่ที่อ่าตั้งค่าก่อนนะครับ กด setting นะครับ นามสกุลนะครับเป็น เอ็ม พี สาม นะ default เลยนะครับเลื่อนลงมานี่ไงครับ speed เห็นไหมอันนี้เสียงปกตินะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าเสียงมันจะเร็วไปหน่อยเนาะเราก็จะเอาเสียงช้าประมาณ นี้ก็แล้วกันอ่านะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คืออ่าเสียงนะครับ เสียงจะเอาเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์ default ไหมนะครับ หรือว่าจะเอาให้มันดังๆเลยนะครับ บางทีเครื่องเราอยากจะได้เสียงดังๆก็เอาร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ อันนี้ก็ พวกเสียงต่ำเสียงกลางเสียงทุ้มอะไรนะไม่เอาเราเมื่อกี้ฟังโอเคละเราเอา default ตรงนี้แหละนะครับ แล้วอันนี้ให้เว้นช่วงนะครับ เว้นช่วงเนาะเว้นช่วงของเว้นวรรคตรงนี้นะครับ การขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้เนาะเราจะให้เขาหยุดไว้กี่วินาทีอ่านะครับนะสักแปดแล้วกันนะครับแปดแปดแปดร้อยนะครับ millisec นะครับอ่าตัวนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วให้ทำการอ่ากรอกโค้ดตรงนี้ไปนะครับห้าสามสามแปดนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรเราก็กรอกตามนั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้กด convert to speech นะครับ ระบบก็จะทำการแปลงไฟล์นะครับ ตัวอักษรนะครับ ให้เป็นไฟล์เสียง
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ เป็นคำที่ใช้เรียกบุคคล หรือกลุ่มคนที่มีความสามารถในการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์หรือเครือข่าย
อ่ามันก็จะเล่นให้ฟังเลย
ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานหรือกลุ่มคนที่ใช้ความสามารถดังกล่าว
อ่าโอเคละถ้าส่วนเรา
เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือทำการแก้ไข
ต้องการตรงนี้ละ stop นะครับนี่ก็คือไฟล์เสียงเราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับคลิกดาวน์โหลดปั๊บโอ้โหดาวน์โหลดรวดเร็วมากนะครับ ทันใจเลยนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูผลงานที่เรา
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ เป็นคำที่ใช้เรียกบุคคล หรือกลุ่มคนที่มีความสามารถในการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์หรือเครือข่าย
โอเคเลยนะครับ
ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานหรือกลุ่มคนที่ใช้ความสามารถความปลอดภัย
นิ่งเสียงดู
สองเอฟ เอ ข้อมูล Encrypted เช่นที่ได้รับรางวัลและต้องการให้คุณทำเงิน หรือส่งข้อมูลส่วนตัว มีความสามารถในการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ไฟล์เสียงแล้วก็นำไฟล์เสียงนะครับ ไปใช้งานได้เลยเนาะอ่าทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเอาเป็นภาษาอะไรเราก็เลือกภาษานะครับ ตรงนี้นะเลือกภาษาเสร็จแล้วแล้วก็เลือกเสียงผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะครับ หรือว่าใครมีข้อความเยอะๆที่เกินอ่าหกพันเนาะหกพันนะครับ หกพันตัวอักษรนะครับ ก็ สามารถใช้แบบพรีเมียมได้นะครับสามเก้าเก้าเองนะครับ ลองดูนะครับอันนี้ก็ใช้ฟรีไปก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับข้อความมาอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถถ้า convert เสียงแล้วก็ดาวน์โหลดใช้งานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำนะครับเว็บง่ายๆเนาะเว็บง่ายๆในการ สร้างไฟล์ ตัวอักษรนะครับ เป็นไฟล์เสียงนะครับ นำไปใช้ในการประกอบการสอนได้นะครับ ในการทำสื่อเนาะทำวิดีโอต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บที่ใช้ฟรีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ